สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับครูปีใหม่สอนไทยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ครูปีใหม่จะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไร ไปชมในคลิปกันเลยค่ะ บทเรียนเรื่องคำอุทาน เราไปดูความหมายของคำอุทานกันค่ะ คำอุทานคือเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงความรู้สึกต่างๆ เพราะฉะนั้นคำอุทานจึงหมายถึงคำที่ใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ และตกใจเป็นต้นค่ะ คำอุทาน เสียงที่เปล่งออกมาอาจจะเป็นคำ วลี หรือประโยคก็ได้นะคะนักเรียน หนึ่ง คำอุทานที่เป็นคำ เช่น แหม อ๋อ โอ๊ย เป็นต้น สอง วลี เช่น เวรกรรมจริงหนอ เป็นต้น สาม เป็นประโยค เช่น ไฟไหม้เจ้าค่ะ ชนิดของคำอุทาน มีทั้งหมดสองชนิดนะคะ คำอุทานชนิดที่หนึ่ง คำอุทานบอกอาการ จะใช้แทนความรู้สึกต่างๆ คำอุทานชนิดที่สอง คือ คำอุทานเสริมบท เป็นคำอุทานเสริมบท ที่ใช้เป็นคำเสริมค่ะ คำอุทานบอกอาการ โธ่ แสดงความสงสาร อ๋อ แสดงความเข้าใจ โอ๊ย แสดงความเจ็บปวด เอ๊ะ แสดงความสงสัย ชโย แสดงความดีใจ ว้าว แสดงความประหลาดใจ ตัวอย่างการใช้คำอุทานนะคะ โธ่ เด็กคนนั้นน่าสงสารจริง อ๋อ การบ้านข้อนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ โอ๊ย ปวดหัวจัง เอ๊ะ ใครเปิดประตูไว้ ชโย กลุ่มของเราได้คะแนนเต็ม ว้าว วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำอุทานเสริมบทนะคะ ซึ่งเป็นคำอุทานชนิดที่สอง ตัวอย่างคำอุทานเสริมบท ชีวิตชีวา วัดวาอาราม ลำบากลำบน ลูกเต้าเหล่าใคร หนังสือหนังหา กระดูกกระเดี้ยว ซึ่งคำอุทานเสริมบทนี้จะใช้ให้ภาษาและประโยคนั้นมีความชัดเจน และมีความสละสลวยของภาษาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ครูปีใหม่สอนไทยก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ